โอเคสวัสดีขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเมพีนะครับและวันนี้ผมจะพาทุกคนไปแข่ง challenge ห้ามขำกับเพื่อนๆในสตูดิโอ HI-END
กูว่ากูไปคนแรกแน่เลยอะ
บอกเลยวันนี้ปื๊ดไม่ขำแน่นอน
เป็นคนขำยาก
จะไม่เห็นหน้าผมขำ
เป็นคนขำยากมากเพราะฉะนั้นวันนี้ยังไงก็ไม่มีทางขำแน่นอนครับทุกคน
ไม่ผมจะบอกก่อนว่าถ้าเกิดคุณขำยังไงตัวคุณก็สั่นผมจะจับได้ทันทีโอเคอเม challenge กติกาเป็นยังไงบ้าง
challenge กติกาคือให้อมน้ำไว้
โอเค
แล้วถ้าใครขำก็จะพ่นออกมา
ฟัน
กติกามันเป็นแบบนี้ครับเพื่อนๆครับเราจะแบ่งการแข่งเป็นทั้งหมด4รอบจำไว้นะว่า4รอบแต่ละรอบจะมีรูปพวกเราคนละรูปนั่นก็คือเราต้องทำยังไงก็ได้ห้ามขำเด็ดขาด7ครั้ง7รูป
โอ้โห
ผมจะทำไปเลยถ้าเกิดคุณรอดไปแบบ6รูปแล้วครั้งที่7คุณมาขำแสดงว่าคุณไม่ได้สักคะแนนเลยในรอบนั้น
เฮ้ย
แข่งกัน4รอบนะอันนี้ก็
งั้นเราไปเจอกันเลย
ไปนั่งก่อน
เอาห้ามขำดิ
เพื่อไม่การเสียเวลาเดี๋ยวเราจะไปเริ่ม challenge แรกกันเลยและคนที่ได้คะแนนเยอะที่สุดอเมแจกเท่าไหร่
แจกอะไร
เฮ้ย
ว่า
มีรางวัลด้วยเหรอ
5,000 บาท เขาไม่ได้อยากเล่นนะเขาอยากได้เงิน
ใช่ใช่ใช่
ก็คือคุณห้ามขำนะครับและทุกคนจับจุดสังเกตถ้า mr peud คุณขำคุณขยับไหล่แต่คุณบอกไม่ขำคุณจะโดนปรับแพ้ทันทีเพราะว่าคุณขี้โกงสุดโอเคนะ
ใช่
บ้านผมจะซื่อสัตย์ถ้าผมขำผมมันมีกระติกกระติกอย่างนี้อยู่แล้ว
ไม่ต้องห่วงมันอยู่ข้างๆพี่ถ้ามันขี้โกงเมื่อไหร่มันโดนกระทืบแน่
โอเค ตอนนี้ทุกคนอมแล้วนะครับรูปที่1จะเป็นรูปมาการองรูปที่2จะเป็นรูปผมรูปที่3จะเป็นรูปพี่กรณ์รูปที่4จะเป็นรูปพี่แกรูปที่5จะเป็นรูปพี่เมย์รูปที่6 mr peud และรูปที่7คือรูปของบอสถ้าพร้อมแล้วลืมตาได้
มึงก็สวยเหมือนกันนะเนี่ยโอ้โห สุดยอดเลยอ่ะโอ้โหพี่ไม่ขำได้ยังไงวะ โอ้โหรูปนี้ยังไม่ขำมันอีกเหรอ
อะไรวะ
ฉันเองเฮ้ยไม่ขำเหรอ ได้ไงวะ
อุ้ยคนนั้นน่ารักนะเก็บทรงใหญ่ โอ้โห วัยรุ่น Y2K
พี่เมย์เหรอ
พี่เมย์แพ้แล้ว
เฮ้ยพี่เมย์มี moment นี้ด้วยเหรอวะ เฮียเพิ่งเคยเห็นเอาจริงๆอยู่กับพี่ไม่เป็น10 ปีเพิ่งเคยเห็นการรูปอะไรอย่างเงี้ย
เหลือ 3 คนเหลือ3คน มันก็คนมันหล่อจะขำได้ไงอันเนี้ย
เฮ้ยมันกินไปแล้วป่ะวะ
เอาไม่ขำเลยอ่ะ
มันกินไปแล้วป่ะเนี่ย เฮ้ย
ไม่ขำไงไหว
ไอ้แต่ละรูปสุดท้ายเนี่ย
คนจะไม่รู้ว่าแม่งคือใครไอ้บอส
ใช่หรอบอสหรอ
บอสเวอร์ชันตอนเป็นเด็กๆมันเป็นสาวๆไงพอโตขึ้นมาก็กลับใจมาเป็นชาย
โอ้ย
เฮ้ย
โอเคเอ้าอย่าเพิ่
โอ้โห
งยังไม่ได้ผ่านเลยยังไม่ได้ผ่านเลยอันนี้เป็น round two อันนี้เป็น round two ยังไม่เริ่มเลย หรือรอบที่หนึ่ง บอลแล้วก็พี่กรณ์ได้คนละ1 คะแนน และรอบสองนี่ผมจะบอกก่อนนะผมขอแสดงความเสียใจกับคุณด้วย
ทำไมอ่ะ
ไม่เพราะตะกี้เนี่ยมันมีการผิดพลาดทางเทคนิคแต่คุณขำใช่ไหมรอบนี้คุณไม่ต้องเล่นคุณออกไปได้เลยครับ
โอ้ ย อดได้คะแนนเลยอ่ะ
ไป เลยไปเลยไปเลยไปเลย
อดได้คะแนนเลยอ่ะ
ไปชิวชิวชิว
นั่นแสดงว่าพวกเราทั้งหมดนี้มีโอกาสที่จะตีตื้นเขาคนละ1 คะแนนแล้วถ้าเกิดพวกเรารอดพร้อมกันเราก็คือจะรอดไปเลย
โอ้ ใจว่ะ โทษพี่ตี้เลย
โอเค
โอเค
มาทำแล้ว
5,000ต้องเป็นของผมแน่นอนบอกเลยครับตรงนี้
มาทุกคนกินน้ำ
เฮ้ยชนหน่อยเฮ้ย
โอ้แก้วพี่เมย์กับพี่อู๋โคตรใหญ่ มา
ใครต้องรั่วศพ
มากันลอง
พี่กั้นได้ไงอ่ะเนี่ย
โอ้ยเยเค บิ๊กแบงจัดอ่ะพี่ผมโคตรบิ๊กแบงอ่ะอันนี้ลูกพี่อู๋ เอ้า
อันนี้หลุดแล้วเหรอถามจริง
หลุดแล้วหนึ่ง พี่มากับเราตกตั้งแต่เราพี่อู๋ละมา
โอ้โห ตับปะเหลือจะชัด
จมูกบานด้วย
ไอ้อาจารย์วีรศักดิ์
โอ้ยคนนิ่ง โอ้โห
เอ๊ะก๊อฟไหมวะ คุณนึกว่า ไอ้เหี้ย
ทำน้ำลูกเป็ด
นึกว่าก๊อฟไหม โดบังชิงกิ
เจ๊
เอาความมั่นใจมาจากไหน บักวัยรุ่นยุค90
ก็ผมปัดกับตรงใช่
แพ้หมดแล้วเหรอแพ้หมดแล้วเหรอ
แล้วหมดแล้วเหลือพี่แกคนเดียวอ่ะ
เอาพี่แกได้เลยพี่แกยังเหลือคนเดียวพี่แกผมจะบอกก่อนว่ากติกาคือคุณห้ามอมยิ้มเลยนะอมยิ้มปุ๊บผมแพ้เลยนะคือมึงต้องนั่งนิ่ง
อ๋อนิ่ง นิ่งที่สุด
ถ้าเกิดมีอย่างเงี้ย
Oh shit. Here we go again.
เอาไม่ได้
ขยับนิดหน่อยได้โอเคนะพร้อมแล้วไปคุณคนที่4นะต่อไป มา3 2 1 เข้าสู่เลยกัน
โอ้
โอ้
ใครพี่เมย์ไปสรรหารูปมาจากไหนใครไปสรรหามาวะ
ใช้เตารีดรีดผม
ไม่ขำได้ไงวะอันนี้คือแบบไม้ตายเลยนะ
ทำไมผมเขาเรียบจังวะเนี่ย
โอเค
อันนี้แหละ
อันนี้ไม่หาได้เลยเป็นหน้าไอ้ปืนนี่หว่า
เอ๊ะไม่หาตรงไหน
เป็นไงปืน
ไม่เชื่อไม่เชื่อ
อันนี้เขาเรียกชาติหมา
คือตอนแรกเห็นนะไอ้ปืนอ่ะไม่ฮา แต่พอมาดูตัวเฮียนี่มันสุขสันต์นี่วะ
นั่งจ้อง
เฮ้ยอันนี้แม่งเคลียร์ทีมสัตว์ใครเป็นคนคิดว่า มันไม่สุดยอด
โอเคตอนนี้เนี่ยพวกเราทุกคนไม่มีใครได้คะแนนในรอบ2 0คะแนน
พี่ก๊อตเรานำอยู่
เขานำอยู่อ่ะเขาบอก
ไม่คิดว่ามันจะยากขนาดนี้นะเว้ยคิดมันใครเป็นคนไปขุดมาแต่รูปแม่งคือเด็ดจริงอ่ะ
รอบที่3นี้นะครับผมจะบอกก่อนเมื่อสักครู่นี้เนี่ยมันเก็บตกก็คือเรายังไม่ได้เปิดรูปที่7นั่นคือรูปบอสและเราจะโชว์ให้กับเพื่อนๆดูว่ามันเป็นยังไง โอ้โห
โอ้
ทุกคนดูไอ้ตูดของยอดชาย
แต่เหนือสิ่งอื่นใดคือช่วยให้เครดิตผมด้วยคนถ่ายครับผมเฮ้ย เราจะไม่มีทางได้เห็นรูปนี้เลยถ้าเกิดไม่มีกู
ตูดไอ้บอส
อายุเท่าไหร่เนี่ย
นี่มันล่องมรสุม
อันนี้บอสรู้สึกประมาณป .4 10 ขวบ
มา
จมูกบาน
ดูบอส ดูบอส
กูยังไม่ตายเลยถ้าไม่หันไปเจอคนรักแร้
โอเคคุณมีสิทธิ์ได้1คะแนนตามหลังบอสแล้วก็พี่ก๊อตใช่ไหม
เอาลูกต่อไปเลยทุกคน
นิ่งๆนะ ถ้าพร้อมแล้วไป โอเคนี่เป็นรูปที่4เดี๋ยวเราจะให้ดูรูป special ตอนนี้ไม่มีใครได้คะแนนนะครับในรอบที่3ใช่ไหม
ใช่
ดูนะรูปต่อไปอ่ะรูปที่5โอ้ยธรรมดาจัดเลยอ่ะ
หล่ออยู่แล้วมันหล่อไงมันไม่ขำหรอกมันหล่อ
ไอ้หนวด
เราดูรูปที่6เนี่ยเห็นไหมเนี่ย
ใครอ่ะ
ไอ้บอส
ไอ้บอส
ไม่ขำเหรอตอนมันส่งรูปนี้มาให้อูขำกากเลย ไม่ขำเหรอ
ธรรมดามากธรรมดามากเทียบกับการตูดของมันก่อนหน้านี้ เทียบกันไม่ได้เลยเทียบกันไม่ได้เลย
คนเก่งมากเลยตัวบ้า
เก่งตรงไหนแพ้ทุกคนเลย
ขอต้อนรับเข้าสู่รอบที่ 4 ผมบอกก่อนนะครับ ตอนนี้บอสมี1คะแนน พี่ก๊อตมี1คะแนนและทุกคนไม่มีคะแนนเลยนั่นแสดงว่าถ้ารอบนี้บอสชนะก็คือบอสมีโอกาสลอยลำเลย แต่พี่ก๊อตชนะปุ๊บลอยลำไปทั้งคู่หารกันคนละ 2,500 บาท
เดี๋ยวเจมี่จัดให้นะ
ตอนนี้เนี่ยถึงพี่แก๊สชนะ ถึงใครชนะก็แล้วแต่พอเข้าไปมันจะได้1คะแนนถูกต้องไหมเพราะฉะนั้นการันตีแน่ๆแล้วว่าถ้าเกิดบอสกับพี่ก๊อตชนะ ก็คือได้ตังค์
ยังไงก็ผ่านไปแน่ๆ
ใช่จะไม่มีตัวหารเลยแต่ถ้าคุณแพ้ทั้งคู่มันก็จะมีคนขึ้นไปหาร
ไปอีก
คุณแต่คุณได้เงินแน่ๆเลยนะสองคนอ่ะ
เอ้ยเออว่า
ใช่แต่ถ้าเกิดสมมติผมไอ้เปิร์ดมาการองพี่แก๊สพี่เมย์เข้าไปด้วยมันก็คือจะหาร7 5,000 หาร7ทันทีถ้าเดี๋ยวบอกก่อนทุกคนต้องหน้านิ่งนะห้ามอมยิ้มอะไรเด็ดขาดถ้าใครอมยิ้มปุ๊บชี้เลยนะ
ได้
โอเคกรรมการรอบนี้ขอเข้มๆนะครับใครอมยิ้มปุ๊บปั๊บชี้ออกไปเลย
โอเคได้
ต้องอย่างนี้เลย <coughs> โอเค
ไม่เป็นไรผมเส้นแข็งอยู่แล้วชีวิตผมมัน
มาสาม
วัยรุ่นเครียด
มาก็ลอง
คำตัวมันอื้อ มันอื้อไม่ได้รูปไม่มีอะไรเลย อุ้ยพอกับพี่คอนยังอยู่
นานมาก
เวอร์มากโอเค เหลือ3รูปสุดท้ายถ้าพร้อมแล้วมานี่นะครับห้ามอมยิ้มไปไหนเดียวผมมองอยู่ไปครับ ใครกันที่ทำให้ฉันรักใครกันที่มาอยู่ในความฝัน
คนที่ฉันคิดถึงอยู่ทุกวัน พี่จ๊ะ
ทุกวันก็ใครคนนั้นฉันเรียกว่าเธอ
ไอ้เหี้ย
และรูปต่อไปส่งรูปสุดท้ายแล้วนะตอนนี้บอสลอยลำจัดอ่ะ บอสจะทำได้หรือเปล่า ไปดูกัน
บอสไอ้บอ
มันเข้าใจมันจะขยี้ทำไมวะ
มึงเก่ง
มึงจะขยี้ทำไมวะ เกือบสำลักน้ำจะเอามาขยี้ทำไมอ่ะไม่เข้าใจ
มึงเก่งหน้าทำไม
อามีคอแข็งแล้วนะอามีอ่ะ
อ๋อจริงๆพี่แกแพ้เนี่ยอันนี้ยังไม่แพ้หรอเอาดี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 พร้อมต่อไปนะ และรูปต่อไป
รูปรัศมี
ดูดีๆนะ ถ้าคุณเป็นคนที่ชอบ การพิสูจน์ผี คนคนนี้หมอคนนี้เก่งมาก
มงเล็งลงเล็งเลยสิงลีสิงลีส่ง
มันไปไม่ได้จริง
ผมแย่
และนี่คือผู้ชนะ challenge ในการแข่งขันของเรานั่นก็คือบอยกับพี่ก้าว เราจะส่งมอบเงิน
มันจะทำมากกว่านี้ถ้าพี่จะบอกว่าพี่ไม่มีเงินได้
อ้าว
เฮ้ย
อะไรวะ
ไม่ตามดิ
แต่ก็ดีแล้วกูไม่ได้ตังค์อยู่แล้ว